สวัสดีครับ คลิปนี้สร้างมาจาก Sora 2 นะจ๊ะ
คลิปนี้อาจจะมาแชร์วิธีการสร้างคลิปจาก Sora 2 AI แอป AI ที่กำลังมาแรงในตอนนี้
ก่อนอื่นทุกคนต้องไปโหลดแอปกันมาก่อนนะครับ ก็ตัวของ Apple เนาะนะครับ ใครใช้ iOS เนี่ยก็ไปที่ App Store ได้เลย ใครใช้ Android นะครับ ก็ไปที่ App Store เนาะ อย่างนี้ของผมเป็น Apple นะก็มาที่ App Store นะครับ จากนั้นครับก็ให้search คำว่า Sora AI เนาะก็จะเจอไอคอนนะครับแบบด้านซ้ายนี้เลยนะครับ ก็โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าโหลดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาแอปนะครับ แบบเป็นตาเบลๆเนาะแบบตรงกลางแบบนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าอย่างของ iOS เนาะต้องเป็น iOS 18 ขั้นต่ำขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับพอเราเปิดเข้าใช้งานมานะครับ เขาจะให้เราล็อกอินเนาะนะครับ ตัวบัญชี ChatGPT นะครับ ก็ทุกคนก็เลือกวิธีการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมจะล็อกอินด้วย Google เนาะก็คือผ่านตัว G Account นั่นเอง
โดยในตัวแอปนะครับ นอกจากที่มันจะเน้นในการสร้างคลิปเนาะ มันยังทำตัวเป็นแอป social media ด้วยเนาะ จะอารมณ์เหมือนคล้ายๆ TikTok ที่เราเล่นกับปกติเลยครับ เราสามารถเห็นฟีดได้ เห็นงานต่างๆ คลิปต่างๆเนี่ยจากเพื่อนๆนะครับในโลกโซเชียลในนี้ได้นะครับ ก็คิดว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจเลยเนาะนะครับที่ออกใหม่ของทาง OpenAI นะครับ ส่วนวิธีการสร้างคลิปเนี่ยก็เพียงแค่กดนะครับปุ่มตรงกลางนั่นเอง
วิธีการสร้างคลิปนะครับก็จะเหมือนกับ Sora 1เลย Sora 1นะครับเราไปสร้างบนเว็บไซต์ใช่ไหมแต่ Sora 2เนี่ยณปัจจุบันนะให้สร้างบนมือถือเท่านั้นนะครับผ่านแอปเท่านั้น ซึ่งวิธีการสร้างก็มีเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือสามารถพิมพ์ prompt ตรงนี้ได้นะครับ ก็พิมพ์ prompt ไปเนาะว่าอยากให้คลิปเกิดอะไรขึ้นนะครับ สามารถแนบรูปได้ใช่ไหมในกรณีที่อยากจะให้รูปนั้นน่ะไปโผล่อยู่ในคลิปนะครับ กับอันที่เป็นอันตัวใหม่เลยนะครับคือ Cameo Cameo เนี่ยครับมันคือตัวละครเนาะหรือเป็นคนนะครับที่เขายอมให้เราสามารถเอารูปเขาเนาะในการไปทำคลิปได้ครับอย่างเช่นเนี่ยผมสามารถจิ้มคุณเจคพอนะที่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อให้เอารูปแกเนี่ยนะครับมาสร้างอยู่ในคลิปได้ หรือจะเอาคุณริกกี้เบิร์กวิกเนี่ยครับให้มาโผล่อยู่ 2 คนในคลิปเดียวก็สามารถทำได้ไหมครับว่ามันจะเป็นฟีเจอร์ใหม่เนาะที่ Sora ณปัจจุบันนะครับมันทำไม่ได้กับเรื่องที่2ครับก็คือวิธีการ setting เนาะมันจะมีหลักๆเซตได้แค่ 2 อย่างก็คือด้านบนตรงนี้ครับกดคลิกไปคลิกค้างนะเรื่องแรกก็คือ layout ของคลิปเขาจะเป็นแบบไหนเนาะนะครับมันจะมีแบบแนวตั้งกับแนวนอนแบบนี้สมมติผมแนวตั้งแล้วกันเนาะมือถือน่าจะเหมาะกับแนวตั้งมากกว่า กับ 2 เลยก็คือเรื่องของระยะเวลาคลิปนะครับ ตอนเนี้ยคลิปเนี่ยสามารถ gen ได้นานสุดคือ 15 วินะครับ แล้วก็สั้นสุดคือ 10 วิเนาะนะครับ ก็ถือว่านานพอสมควรนะครับ อันนี้สมมติผมเน้นความเร็วเนาะขอ 10 วิก่อนแล้วกันทุกคนก็สามารถมา setting ตรงนี้ได้นะ สมมุติผมจะให้ 2 คนเนี่ยมาอยู่ในคลิปนี่แหละนะครับ ก็ลองมากดจิ้ม Cameo แบบนี้นะ จากนั้นก็อาจจะลองพิมพ์ไปว่าที่สร้างจาก AI ตรงนี้เราก็สามารถพิมพ์ prompt ได้เนาะนะครับว่าอยากจะให้เกิดอะไรขึ้นนะครับบทสนทนาจะเป็นยังไงนะครับคำพูดจะเกิดอะไรขึ้นเนาะนะครับก็สามารถพิมพ์ไปได้เหมือนกันนะสมมติผมแบบเขาขับประมาณนี้แล้วกันนะแล้วกดส่งไปนะครับ สิ่งที่มันจะทำครับก็คือมันก็จะ gen คลิปเนาะนะครับซึ่งเราสามารถมากดดูจากตรงแท็บโปรไฟล์ด้านขวาล่างตรงนี้ได้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันก็อารมณ์เหมือน TikTok เลยใช่ไหมนะครับเป็นเหมือนหน้าบัญชีเรานะครับเราสามารถมาลงคลิปได้นะมาลงโพสต์ได้เหมือนกัน ระหว่างรอคลิปนะครับเมื่อกี้นี้ ตรงการสร้างคลิปวิดีโอเนี่ยจะเห็นครับว่าเราสามารถไปเลือก Cameo คนอื่นๆได้ใช่ไหมแต่เราก็สามารถสร้าง Cameo ของตัวเองได้นะครับโดยการที่เรามากดตรงนี้ครับเพิ่มวิดีโอเนาะตรงด้านซ้ายนะกดไป
Making a video.
ผมขอเข้าถึงกล้อง มือถือนะ
Or scale Everest while eating beef
ผมกดเริ่มต้นใช้งาน นี่ทุกคนเห็นหน้าผมแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะอัดหน้าผมเนี่ยนะครับลงเป็น Cameo นะในตัวของ Sora AI ครับลองดูว่าทำยังไงกันก็เริ่มมาที่กดเริ่มการบันทึก 64 68 86จากนั้นผมก็กดดำเนินการต่อนะครับเพื่อสร้าง Cameo ของเรานะ นี่มันก็จะถามว่า Cameo เนี่ยใครจะใช้งานได้บ้างนะครับเนื่องจากเขาทำเป็นแอป social media เนาะอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยครับผมก็สามารถเลือก Cameo ของคนอื่นมาใช้งานได้ใช่ไหมอันนี้เราก็สามารถ setting ได้อันนี้ผมอาจจะแบบเลือกเป็นเฉพาะชั้นละกันเนาะเราใช้แค่คนเดียวนะครับ แล้วก็เราก็สามารถมาตั้งนะ สรรพนามของเราได้นะครับว่าจะให้เรียกเราว่าอะไรนะครับก็คือพูดง่ายบอกเรื่องเพศนั่นเองนะครับอันนี้ผมเป็นผู้ชายเนาะก็เลือกเขาไป แล้วก็ยังจะมีการตั้งค่านะครับ Cameo จริงๆตรงเนี้ยถ้าทุกคนคุ้นชินมันก็คือ System Instruction ใช่ไหมของ ChatGPT ปกติเนาะว่าอยากให้ Cameo นี้เด่นเรื่องอะไรนะครับข้อจำกัดมีอะไรบ้างเนาะก็สามารถ setting ใส่ไปได้สมมติผมไม่ใส่ไปแล้วกันนะจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นไป ทีนี้ครับก็จะมี Cameo นะครับขึ้นคำว่า Data Cookie หรือเป็น Account ชื่อของเรานั่นเองนะครับเราก็สามารถมากดจิ้มอย่างนี้ได้ นะครับแล้วก็สามารถพิมพ์ได้นะว่าจะให้ คลิปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับสมมติผมสร้างคลิปนี้รอไว้แล้วกันนะครับ เป็นปกคลิป ของคลิปนี้นั่นเองนะว่า พูดว่านะครับ Sora 2จ้ะ พิมพ์อย่างนี้นะแล้วก็กดส่งไปเหมือนเดิมครับเพื่อ ให้น้องเขาเจนให้ คลิปที่แอดเจนนะครับให้2 Cameo 2คนใช่ไหมนะครับมาทำอะไรกันเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปลองดูกันเนาะว่าในคลิปเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง
Try and keep up, Ricky.
I'm on your tail, bro. This scooter's got speed.
Can't catch these legs.
Tag, you're it.
Ah, got me. I gotta turn around.
Good run, though.
Yeah, <laughs> you're quick.
One day at the park.
Try and keep up, Ricky.
I'm on your tail, bro. This scooter's got speed.
จะเห็นได้ว่านะครับในคลิปเนี่ยเจนได้ค่อนข้างจะเนียนเนาะนะครับกับ2ก็คือเสียงเห็นไหมเสียงของ2คนนะครับก็จะเอามาใส่ในคลิปนะครับตามที่เขาอัดไว้เลยนะครับก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจในการสร้างคลิปจากตัว Cameo นะ
โดยจุดเด่นหลักๆนะครับของ Sora 2เนาะที่ดีกว่า Sora 1เนี่ยถ้าพูดแค่เฉพาะตัวคุณภาพของคลิปนะก็คือความเนียนนะครับเรื่องแรกคลิปเนี่ยถ้าทุกคนลองดูเนี่ยมันก็จะมีความเนียนมากขึ้นใช่ไหมครับคนจะดูไม่ค่อยแข็งๆเนาะจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นกับ2ครับก็คือคลิปนะครับมันจะเหมาะสำหรับการลงพวกโซเชียลมีเดียต่างๆก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะว่าในแอปเนี่ยนอกจากที่สร้างคลิปได้แล้วก็ยังสามารถเป็น community ใช่ไหมหรือเป็นโซเชียลมีเดียนะครับให้คนสามารถมาลงโพสต์ได้ดังนั้นเนี่ยคลิปมันก็จะเหมาะนะครับสำหรับการลงพวกแอปโซเชียลต่างๆมากกว่านั่นเอง